สองกันต่อนะครับ เครื่องไลฟานสองร้อยห้าสิบ ซีซี ชนิดกล่อง เอ ซี นะครับ ชนิดกล่อง เอ ซี กล่อง เอ ซี กับกล่อง ดี ซี ดูต่างกันยังไง เดี๋ยวค่อยดูนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ การดูว่าเป็นกล่อง ดี ซี หรือ เอ ซี ให้เรามาดูที่มัดไฟ นะครับ อ่า ดูแบบง่ายๆ แบบไม่มีตัววัดเลย มัดไฟของเขาจะขึ้นมา จะมีเส้นหนึ่งขึ้นมา เขาเรียกว่าดำแดงที่เลี้ยงเข้ากล่องเลย นะครับ สไตล์เดียวกันกับ Honda นะครับ Yamaha พวกนี้ดำแดง จะเป็นขดลวดของเขาขึ้นมา เลี้ยงเข้าที่กล่องเลยนะครับ นะ ถ้าขึ้นมาแล้วเห็นนั้นแสดงว่ากล่องตัวนั้นจะต้องรับไฟจากนี้เข้าไป เราอย่าไปกล่องต่อกล่องจากแบตเข้าไป นะครับ เดี๋ยวกล่องเราเจ๊งนะครับ แสดงว่ากล่องนี้รับเป็นไฟ อ่า เอ ซี ถ้าเราต่อ เป็นกล่อง D อ่า เอ ซี แล้วเราไปใส่ ดี ซี นะครับ มันอาจจะพังได้นะ เริ่มต้นกันเลย ขดลวดนะครับ จากเครื่องยนต์มาลูกโตนะครับ ลูกห้าสามชักแปด ดูดิ อ่า อันนี้มัดไฟจุดระเบิด มัดไฟแสงสว่าง นะครับ จวดเข้ามา อ้าว เริ่มต้นเลยจุดระเบิดของเรานะครับ กล่อง เอ ซี นี้นะครับ เครื่องสองร้อยห้าสิบนี้ ไฟก็จะเลี้ยงเข้าที่ กล่องนี้จะเป็นเส้นสี นะครับนะดำแดงเขียนให้ก่อนนะครับดำแดง นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะทำภาพใหญ่ให้ดูเผื่อเราจะได้ทำการแคป หน้าจอแล้วไปต่อกัน นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วซูมเข้ามาปึ๊บประมาณนี้ก็ แคปได้กับกับตัวนี้เป็นเครื่องสองร้อยห้าสิบซีซีกล่อง เอ ซี อ่ะไฟที่ขึ้นไป นะครับ ไฟที่ขึ้นไปนะครับ เข้าเลี้ยงที่ นะครับ กล่องเส้นแรกดำแดงไปแล้วนะครับ ต่อไปไฟสัญญาณ ไฟสัญญาณพัสเซอร์นะครับ สีเขียวแล้วก็น้ำเงินขาวเหมือนกันเลย นะครับ เข้าไปสามเส้น นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ ออกจากกล่องไปที่คอยเส้นสีอะไรเหมือนกันไหม สีเหมือนกันนะครับ จะเป็นเส้นของดำเหลือง โอเคนะครับ ดับเครื่องยังไงครับอาจารย์ ดับเครื่องนี่ ดำขาวนะครับ หรือขาวดำ <laughs> สับกันไป นะครับ เส้นนี้ลงกาวมันก็ผ่านเป็นสวิตช์ แตะปั๊บรถดับ แตะปั๊บรถดับนะครับ เปิดตับสตาร์ทติดตึมนี่ทำสวิตช์ off run ไป หรือเข้าสวิตช์กุญแจ นะ อ่าเสร็จแล้วจุดระเบิดนะครับ นี่แค่นี้จุดระเบิด ต่อไปดูไฟแสงสว่างของเขา อ่าแสงสว่างไฟที่ขึ้นมานะครับ นี่เจอมาแล้วสีชมพู การสีชมพูไปไหนอ่าแต่ ออกจากเครื่องมันเป็นสีชมพู แต่เข้านี้นะครับไม่เป็น ไปไหนดูยังไงมาดูกันนะครับ อ้าว สีชมพูที่ต่อขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่ กับสีเหลืองนะครับสองเส้นนี้จะมีไฟอ่าสองเส้นนี้มีไฟนะครับ เข้าไปในแผ่นชาร์จหรือไดโอดของเราอ่าแผ่นชาร์จหรือไดโอด นะครับ ไฟที่ขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นมาสองเส้น โอเค พอเข้าไปในแผ่นชาร์จเสร็จมันก็จะออกเส้นสี นะครับแดงเข้าขั้วบวกแบตเตอรี่สีเขียว เข้าขั้วลบแบตเตอรี่ นะครับแผ่นชาร์จสีดำไปไหนลงกาวนะครับอย่าลืมนะลงกาว ลงกาวในระบบ นี่ก็คือเสร็จระบบไฟชาร์จนะครับ เช็คยังไงไฟมาไม่มานะครับสองเส้นนี้ขึ้นมาสองเส้นนี้จะมีไฟเขี่ยมีไฟอ่าเข้าไปในนี้ไฟที่ขึ้นมาเป็นไฟ เอ ซี เห็นไหมไฟ เอ ซี มันจะไปแปลงแผ่นชาร์จหรือไดโอดก็จะไปแปลงให้เป็นไฟ ดี ซี ดี ซี คือกระแสตรง ดี ซี กระแสตรงมันก็จะเข้ามาในระบบเป็นขั้วบวก สีแดงสีเขียวเป็นขั้วลบ อ่าครบวงจร นะครับสีดำก็ลงกาวให้แกนะครับแล้วก็ยึดน็อตลงโครงให้เรียบร้อย นี่นะครับทั้งจุดระเบิดนะครับ ทั้งไฟชาร์จเราไปมาดูไฟแสงสว่าง อ่าไฟแสงสว่างง่ายๆเลยนะครับนี่คือสวิตช์ดึงสายเข้ามาปื๊ดตัวนี้จะต่อแบบอ่าหลอด เอ ซี ไม่เหมือนกับสองร้อย อ่า ซีซีนะตัวสองร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแล้วแต่เราจะต่อสวิตช์ไฟหน้าจะเอาต่อแบบ ดี ซี เอ ซี ได้หมดนะครับหลอดมันรองรับได้หมด นะต่อเข้ามาเสร็จปั๊บเข้าสวิตช์ อ่าสวิตช์ก็จะ อ่าจาก อ่าหลอดไฟก็จะมีลงกาวสีเขียวที่เหลือก็จะเป็นไส้ไฟต่ำไฟสูงเปิดตับดับตับ ไฟท้ายก็เจาะไปใช้เลยนี่ไฟท้ายสองเส้น <coughs> นะถ้าเป็นไฟเบรกพวกอะไรก็ต่อผ่านวงจรอีกเหมือนเดิม นะครับอันนี้ต่อไส้ของไฟหรี่ ดังนั้นวงจรจุดระเบิดนะครับเครื่อง นะครับสองร้อยห้าสิบซีซีไลฟาน นะครับชนิดกล่อง เอ ซี เราจะให้พวกเราเอาไว้แคปหน้าจอเพื่อทำการต่อ นะ แล้วรอดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ อยากให้ทำคลิปตัวไหนแจ้งมาถ้ามี รถแล้วจะไปสเก็ต เพื่อนายช่างของเราสายปั้นนะครับไลฟาน อ่าเพียงเท่านี้โอเควันนี้สวัสดีชอบกดไลค์กดแชร์ติดตาม ขอบคุณครับ